สี่อ่ะถ้าเราไม่ถอยอ่ะ เราไม่เขียนไม่ถอย
ไม่ไม่ มันไม่มีอะไรหรอก
มวยมันมวยสูสีแพ้แต่ราคาเอาอาวุธสูสีกันมากพี่
อืม
เป็นไงพี่จืดดูว่า
ครับ
น่าจะผ่าน
ดูว่าน่าน่าจะให้มวยเดินนะครับ เพราะว่ามวยอาวุธมันสูสีกัน
เออ แต่บรรยากาศก็ดีกว่า
ครับบรรยากาศเขาดีกว่าครับ
ใช่บรรยากาศดีกว่าแล้วแล้วเราเรามาได้ดอกสุดท้ายเห็นไหม
แต่ว่า
อ่า
ครับทุกคนเห็นหมด
ดอกดอกสุดท้ายน่า
ในเวทีเห็นหมด
น่าน่าจะตัด
ในเวทีแล้วแม้กระทั่งกรรมการก็เห็น เห็นเต็มเต็มเลย
จุดที่น่าผ่านจุดไหนนะพี่ที่พี่มอง
จุดดอกนี่แหละดอกสุดท้าย
ดอกตัดสิน
ดอกสุดท้ายนะ
ดอกสุดท้าย
เลย ดอกตัดสินเลย
ใครก็เห็นว่าดอกสุดท้าย แล้วมันไม่เข้าแบบผ่านๆนะมันเข้าแบบคาเชือกแบบเนี้ย
เต็มเต็มหน่อยเนาะ
มันหนักกว่าล้มอีก
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
มวยยกห้าถ้าเราล้มจบเลยแต่นี่มันหนักกว่าล้ม ถูกไหมฮะทุกคนก็เห็น ใช่ไหมฮะอันนี้ไม่ว่านะก็คือว่า
เป็นไงน้องบ้างในในมุมมองน้องเป็นไงบ้างวันนี้ภาพภาพรวมครับ
ยอมรับคำตัดสิน ครับ
ครับหน้าหน้าผ่านครับยกยกห้ายกสุดท้ายครับดอกสุดท้ายครับ
น่าผ่าน อ่าแล้วหนึ่งถึงสี่เป็นไงบ้างก็คู่ขี้มา
ก็ คู่ขี้ครับแต่ราคาอยู่แต่เขา
ยกสี่ใครได้ดูว่า
ครับเองเราได้อยู่ครับ แค่ถอยปลายยกกันหน่อย
วงในวันนี้ดูเป็นไงบ้างเขากับเรา
ครับเขาเขาตึงกว่าอยู่
เบียด ตึงเพราะว่าวันนี้ชกน้ำหนักเขาด้วยครับ
แต่
อ๋อเราปกติชกเท่าไหร่ถึงโอเค
ร้อยสิบเอ็ดครับ
อ๋อวันนี้สิบสามก็ใหญ่ไปสองปอนด์นะ
ไม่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 โอเคเวท